ตั้งแต่ทำมาก็เป็นลูกจ้างเขานะแต่ไต่เต้าจากเด็กทำงานบ้านแล้วก็หัดเย็บผ้ามั่งหัดทำอ่ะ ก็จะสอนเขาเสมอแหละว่าพ่อแม่ไม่ได้เรียนก็ลำบากเราก็ทำงานหนัก ก็ให้เขาอดทนขยันเรียนน่ะเขากลับมาก็ให้เขาอ่านหนังสือให้เขาทำของหน้าที่ของเขาให้ดีอ่ะ
ทุกวันนี้ผมเห็นแม่ทำงานเหนื่อย ผมจะเพียรพยายามตั้งใจเรียนเพื่อแม่ครับ
ก็ต้องคอยสอนลูกก็ต้องดูในหลวงท่านเป็นตัวอย่างก็ภูมิใจนะคะที่มีในหลวงก็ภูมิใจ